สวัสดีค่ะ ช่องยายแก้วพาม่วนเนาะจ้า มื้อนี้ก็มารีวิว มาถ่ายบ้านทรงไทยลูกสาวเนาะ บ้านลูกสาว ซึ่งเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดแล้ว เพิ่นกลับเมือหมดแล้ว เฮาก็มาเก็บ ทำความสะอาด แล้วหดต้นไม้ต้นไหลยามมื้อเช้า เก็บเศษเหล็กเศษหยังเขาเจ้าหั่นล่ะ เศษไม้ ทำความสะอาดยามมื้อเช้า หดต้นไม้ต้นไหล แล้วก็สิเทคานต่อค่ะ เทคานปูน เทคานปูนต่อ เพื่อจะให้มันยึดแน่นเนาะ เมื่อวานนี้ก็เอาหิน เพิ่งเอาหินมาลง สั่งหิน 10 คิว หาก็ได้ 6 คิว ปูนแน่ เทคานแล้วก็ยังสิได้เทพื้นอีกบาดนี้ เก็บไม้เก็บไหลเศษคอลอแคแลมันก็ยังบ่แล้ว ยังหลายอยู่ ยายแก้วก็มาเฮ็ดทุกมื้อละ หมากข้าวโพดก็ได้กินแล้ว ได้ต้มแล้วค่ะ มันก็บ่หลายเนาะ ปลูกไว้แล้วพัดได้หลกถิ่ม <laughs> บริเวณบ้านเนาะ อันนี้ มีผักไส้ ผักไส้ มันเกิด มันลามออกมาจากบ้านน้องสาว หลานสาว ก็เลยเฮ็ดค้างให้มันขึ้น จะได้กินเนาะ อ่อมใส่นั่นใส่นี่ก็แซ่บเด้ ผักไส้นี่ ยายแก้วเป็นผู้มักจั่งซี้ แซ่บ อันนี้ก็คือด้านหลัง เอ๊ะ กระจกห้องน้ำเนี่ยมันเป็นจั่งใดเนาะ คือเป็นคล้ายๆ ว่าบ่มีบ่ ยายแก้วก็ตาบ่ดีปานใด <laughs> มีอยู่บ่ หรือบ่มี คือเป็นโกนๆ <laughs> เดี๋ยวสิขึ้นเบิ่ง เขาเจ้าห้ามขึ้นน่ะนะ อุ้ย เอ้า อะไรวะ